พี่ชายให้น้องสาวเอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงิน แม่ค้าตรวจแจ้งตำรวจจับคาร้านแม่ค้าอาหารตามสั่งโป๊ะแตกถูกจับได้เอาลอตเตอรี่ปลอมแปลงมาขึ้นรางวัลที่ 4อ้างพี่ชายฝากมาเจ้าของร้านเผยตรวจแล้วรู้ว่าของปลอม จึงแกล้งถ่วงเวลาให้ตำรวจมารวบตัวเมื่อเวลา 18 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอกจักรินทร์ ดิษฐภักดีชัยรองสารวัตรปราบปรามสภ.พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งจากแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลว่ามีผู้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 มาขึ้นเงินรางวัล แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลใบดังกล่าวเป็นสลากปลอมที่แก้ไขนำเลขมาแปะทับเลขเดิมไว้จึงนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลบริเวณหน้าตลาดครุในถนนสุขสวัสดิ์ตำบลบางครุอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการพบนางสาวสุภัตราพิมพ์แดงอายุ 31 ปีเจ้าของร้านลอตเตอรี่ยืนประกบนางดวงใจอายุ 46 ปีอาชีพแม่ค้าขายอาหารพร้อมของกลางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 เลขสลากเดิม 966,108 แต่ถูกดัดแปลงเลขหลักสิบนำเลข 6 มาติดบนสลากเปลี่ยนเป็น 966,168 ตรงกับรางวัลที่ 4 มูลค่า 40,000 บาททางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเชิญตัวไปให้ปากคำที่สภ.พระประแดงโดยนางดวงใจ ให้การรับสารภาพว่านำสลากมาขึ้นเงินจริงแต่สลากที่ตนนำมานั้นพี่ชายของตนฝากให้นำมาขึ้นเงินโดยทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหา2ข้อหาคือปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์สลากกินแบ่งรัฐบาล และพยายามฉ้อโกงส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนางสาวสุภัตราแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเล่าว่าตนเองมีอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่บริเวณหน้าตลาดครุใน จนกระทั่งนางดวงใจเดินมาที่แผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลและยื่นสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ตนบอกกับตนว่ามาขึ้นเงินรางวัลที่ 4 ตนเองจึงหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตรวจสอบ ปรากฏว่าพบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลใบดังกล่าวถูกดัดแปลงนำเลข 6 มาติดแทนเลข 0 แต่ตนเองยังไม่ได้บอกให้นางดวงใจรู้ตัวและได้ให้นางดวงใจเขียนชื่อที่สลากกินแบ่งรัฐบาลใบดังกล่าว จากนั้นขอบัตรประชาชนไว้และได้ให้นางดวงใจยืนรอก่อนจนกระทั่งตัวเองได้โทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบดังกล่าว